ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมชายอัดนะครับ และทางเกม UBG หรือว่า Untitled Boxing เกมสุดที่รักของเราก็ได้มีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมก็เป็นอัปเดตเมื่อวานนะ อ่าน่าจะอัปเดตเมื่อวานแหละเพราะว่าผมเห็นอยู่ นะฮะ อัปเดตนี้นะครับผมก็จะมีท่าเต้นมาใหม่เยอะเลยนะฮะ ก็จะมีท่าที่ต้องใช้สองคนในการ ในการเต้นนะครับผมก็คือแบบ คือมันต้องใช้สองคนอะอ่า มีเป่ายิงฉุบนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเป่ายิงฉุบนะที่แจกมามันมันแจกฟรีนะครับผมอยู่อันแรกสุดเลยเนี่ย เนี่ย ถ้าอันไหนที่ใช้สองคนนะครับผมมันก็จะ ขึ้น ต่อท้ายชื่อว่า ทู พี นะครับผมหรือว่า two player นะครับผมอ่า มันก็จะมีสีสันในการ เล่นนิดนึงนะครับผมคือแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเออ ครับผมท่ามันก็จะมีเป่ายิงฉุบ ชนไหล่ แล้วก็เค้กโปะหน้า อีกอันหนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็ อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นท่าใหม่หรือเปล่านะ แต่ว่าเท่มาก คืออย่างฟุกอะนะผม คือ ใส่โค้ดปุ๊บสุ่มได้ น้องผมบอกว่าเอ้ยมันล็อกว่ะพี่พอมันลองสุ่มบ้างมันไม่ได้ล็อกนะครับผมเออ ดวงดีอะครับ นะ โอเค พูดถึงอัปเดตกันต่อนะผมอัปเดต อัปเดตนี้นะผมก็ จะ nerf ทางด้านของการ dash นะครับผมคือแบบ dash ถอยหลังอะ dash ถอยหลังยาวนะครับผม <coughs> คือมัน ไม่แน่ใจว่าลดระยะหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าคุณ dash ถอยหลังใช่ไหมแล้ว คุณยัง เลื่อนเลื่อนเดินถอยหลังอยู่อะอ่ามันก็จะทำให้เดินช้านะครับผมเกิดช้ามากๆอะ ใครที่เล่นบุกเก่งๆหรือว่า เออ ยังไงอะ บุกบุกเก่งอะเออนั่นแหละ สุดๆนี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู <coughs> อ่ะ แดดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะมีช็อตชะงักนะปุ๊บเนี่ย ชะงัก ปุ๊บ แต่ว่าไอ้แดด แดดหน้าเนี่ย <coughs> เขาบอกกันว่า ไอ้ patch ก่อนเนี่ยมัน buff ว่าแบบเออ dash ดีขึ้นไกลขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับผมพวก dash dash หน้าเนี่ย แล้ว patch นี้มา dash ถอยหลังแบบ ปุ๊บเนี่ยเนี่ยมันจะมีชะงักนะครับผมคือสังเกตได้นะครับผมคือ ชะงักชะงักนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าผมแบบปุ๊บ อ่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยว่า ผมนึกว่าแบบ ถอยหลังปุ๊บแล้วเอา เราเราไม่ได้เดินอ่ะเราไม่ได้เดินปุ๊บมันจะแก้ได้ไม่ใช่นะผมมันก็จะชะงักเหมือนเดิม มันจะ แดดต่อเนื่องไม่ได้ด้วยนะผม ใครที่เป็นสายแบบ วงนอกถอยบ่อยๆอะไรเงี้ยอ่ะเสียเปรียบแน่นอนนะผม แล้วก็ น่าจะมีประมาณนี้นะผมอัปเดตนี้มาเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกัน สักเกมหนึ่งนะครับ ผมยังไม่มั่นใจนะว่ามัน nerf อะไรมาอีกแต่ว่าเด่นๆเลยคือการ dash ถอยหลังนั่นแหละ โอ้ อืม โอเคเดี๋ยวผมซับหลอกไง ปับปับ อืม วันนี้ผมไม่ได้ไปเรียนนะเพราะว่าปวดหัวนะครับผมคือปวดหัวหนักมากอะ คือไม่รู้มันเป็นอะไรมันปวดหัวมากเลย ก็แดดลอกเข้าไป <coughs> เสร็จแล้วครับ แดดถอยหลังเดียวเลยเว้ย แดดหลบไม่ทันนะผมอะ ติดเชือกครับผม ตัวเราเล่น นี่เรียบร้อย เฮ้ยเล่น flicker อย่างเดียวไปเล่น Hitman ดีกว่าไหมหนุ่ม หืม เฮ้ยต่อยไม่โดนวะ ออกก่อน เออแล้วอัปเดตนี้นะผมคือใครที่ใช้ ulti แล้วโดนน็อก มัน <coughs> มันจะไม่รีเลือดคืนแล้วนะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู เฮ้ย ดูเหมือนเขาจะใช้ ulti ใส่ผมวะเพราะว่า บอกไว้ก่อน ยังได้โฟกัสเนี่ยเรียบร้อย ลงไปดิ้น โอ้ออกเกมเลย ยังไม่ทัน ยังไม่ทันใช้ให้ดูเลย ขออีกตาแล้วกันนะครับผม รอบนี้เอาลูกรักมาเล่นหน่อย Hitman มาครับ ไอ้นวมนวมอันนี้คือน้อง เอฟ ซี เขา อยากเทรดกับผมนะแลกกับไอ้จรวด น้องคนนั้นที่ ให้มาในไลน์ครับ ก็ได้นะครับผม อย่างน้อยก็เป็นของที่ เอฟ ซี ให้เหมือนกัน ผมก็รับไว้ อืมอืม ยังดีเหมือนเดิมนะครับผม Hitman ไม่มีไม่มีข้อติ แต่ว่า <coughs> ไอการที่แดดถอยหลังและชะงักนี่คือแบบ ไม่ไหวจริงว่ะ นั่นมันแดดมันแดดสั้นด้วยอ่ะโอ้โห ถือว่าแย่นะผม แย่อยู่ <laughs> เอาอะไรอ่ะออกเกมกันหมดเลยโอ้จบละ ขอหน่อยดิตึงๆอ่ะ ตึงๆได้บอ อืมแล้วกูเป็น top เซิร์ฟเลยไง ตึงๆนะฮะ ใช้บัตรอะไรเอ่ย คุณนะนั่นไงกูว่าละ โอเคครับ แล้วเขาบอกว่าไอ้ perfect dodge เนี่ยยากยากขึ้นอีกแล้ว <laughs> perfect dodge ยากขึ้นอีกแล้วนะฮะ อุ้ย ปกติไม่มีใครเดาได้นะ โอ้ผมผมเว้นระยะไปหน่อยวะ นี่ไม่ได้ละ ก็จะเล่นสเต็ปเคาน์เตอร์หน่อย หลบ นี่ผมรอจังหวะ อืม ไม่ได้เลยวะ โอเคผมเดาทางเดาทางได้ ผมหลบไม่ทันนะ ถ้าช็อตไหนเรา เราคิดว่าเราไม่เสียแน่นอนก็หลบไปนะฮะเพราะว่ามันมีโอกาส perfect dodge ได้ง่ายมาก หมัดกบนะ ต่อยช้าไปหน่อยวะ ตึงนะฮะตานี้โอ้ ปกติไม่โดนไม่ใช่เหรอวะ หลบไปเอาจังหวะ เดาหมัดนะผม ผมรีบต่อยไปหน่อย เนี่ยอ่ะ คือแบบมันมันดีนะผม การเล่นงี้โอ้ยเฮีย ลั่นเลย <laughs> ลั่นทุ่งเลย <coughs> ตายหรือเปล่า ไม่ตายนะ เอ้ยตายวะ ยังไงหลบหลบถูกทางแต่กดหลบไวไปหน่อย ก็ไม่เป็นไร อืมโดนนะผม เนี่ยถ้ามันถ้ามันหลบแบบ หลบงี้มันง่ายนะฮะ ก็ว่าจะวัดเหลี่ยมวัดเชิงแต่ยังก่อนไงเอามาโหดอากาไหมนุ่ม เสียงก็จะแผ่วๆแซวๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ปวดหัว อืม แหลกเลยวะแจ้งเตือนทีแหลกเลยอ่ะ โดนดิ โดนดิ หลบมา เล่นง่ายนะ ตึงๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วตายละไม่ตึงเลย โดนผมหวดนะโดนผมหวดโดนผมสวดนะ อะไร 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 อะไรนี่นี่ นี่ก็สเต็ปกวนตีนนะผม <coughs> ยังไม่ใช่อันตินะ ผมดันเลยผมไม่กลัว เพราะเขาเล่นเขาเล่นเสียเปรียบเราแล้วนะฮะ เราก็ไม่กลัวนะ เนี่ยเขาเล่นเขาเล่นอย่างเงี้ยเขาเสียเปรียบเราจัดเลยเนี่ย เขาเล่นเขาเล่นไม่ปรับ เราก็ชนะง่ายๆนะ เอาง่ายๆว่าอัปเดตนี้เนี่ยคือแบบใครเล่น สายดันเก่งๆเนี่ย คือเมนเลยนะ คือแบบว้าวอะ ถึงกับว้าวนะฮะ ตัดเลือดไป โอเค โดนก็โดนนะผม เพราะเรานำอยู่ อันนี้คือเราเอากำไรนะฮะ ผมยอมน็อกดีกว่าไหมเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันแบบ ยอมน็อกดีกว่า เอาเฮ้ย ทำไมตอนผมเล่นกับน้องมันในนี่วะ คือมันมันไม่นั่นอะ มันไม่มันไม่รีเลือดให้อะผมงงอะ ว่าละ มายืนรอเงี้ยกูรู้เลย มันดับเบิลแดนไม่เป็นนะเนี่ย ก็ว่าจะมัดแถมนะผมแต่ว่าไม่ทัน ไว้ไว้ไว้นี่ไง โดนเข้าไป มันจะสู้ไงผมก็อตฮิตแมนอะ เจอกูบักโกเด้นวิน โดเดอาดาเดซินมาโดเดอินเดไดมาโดนี่ไงสัสโดนเข้าไป มโหลากาลีตัว วิหมุนอีโมจิเอ้ยหมุนอีโมด <coughs> อีโมจิอะไร มาแบบ layer custom ก็หมุนไปเลย อุ้ยนี่ ได้อะไรอ่ะ มีน้อง เอฟ ซี อะไรนะ โอ้ยชน นี่ไง ชนไหล นี่ชนไหลชนไหล นี่ โคตรเท่อะ <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ใครที่อยากดูหมัดต่างๆใน map UBG นะผมได้ทำ playlist ไว้ให้แล้วนะอ่า ถ้าผมไปดูกันได้นะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ รัก เอฟ ซี ทุกคนครับผม บ๊ายบาย